คุณแม่ก็บอกว่ารักก็บอกว่ารักเกตาลีกา
รีวิวทหารกับบ้านนี่ครับ นี่ร่างข้างหลังมันจะมีทหารแบบอุ้ยตัวนี้ตัวนี้นั่นแหละที่เรามี เห็นไหมปืนอยู่บนหัวมันก็เลยยังไงกระสุนปืน มาดูกัน ข้างในแบบ นี่ครับจะมีปืนอันนี้ อ่ะติดกันอยู่ก็มีปืนอันนี้กับปืนอันนั้น
โอเค
โอ้
ทหารมีชุดเกราะมาให้ด้วยนะครับเสื้อเกราะกันกระสุน
นี่ครับนี่นี่คือกองส่งทางเขาให้ เราควรติดไว้ตรงนี้ เท้าเอียงเท้าเอียงมีตั้งได้ครับ
ว้า
โอ้จะปิวจะปิว
ว
นี่ ถือปืนได้ นี่ ปั๊บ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  ตู้ นี่ครับ โอเคแล้วทีนี้ก็มารีวิวบ้านกันเลยครับ นี่ครับ
บ้านนี้ใครเลือกมาครับเนี่ย
ฉลามครับ
อ๋อฉลามเลือกซื้อบ้าน ฉลามชอบเล่นบ้านเหรอครับ
ใช่ ทีนี้ฉลามนอนหลับอยู่ก็เลยแอบแอบรีวิวครับ
ครับผม
มาดูเขาจะเปิดอืบ อืบ เปิด
แกะมาดูเลยข้างในมีอะไรบ้างเนี่ย เทชิ้นส่วนมาก่อนเลย
เอ้ยชิ้นตัวเลย
โอ้ยปิวเลยลมแรงมากเลย
ลมแรงมากเลยถ้ามันคือโลก แต่เราจัดบรรยากาศบ้านก่อนนะ
อ๋อมาจัดบ้านกันก่อนนะครับ
สมุดนี่เราอยู่ไหนดี ตรงนี้แล้วกัน ห้องนอน ตรงนี้ นี่มันชายหาดไหนนะนี่ มีโต๊ะสองอัน อยู่บนระเบียงได้
สำหรับคลิปนี้
ลากันไปก่อนเลยครับเอาฝากกดติดตามช่องพี่กับลาด้วยนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ช่วยกดติดตามช่องฉลามวาฬด้วยนะครับ
คุณแม่ก็บอกว่ารักก็บอกว่ารักเกตาลีกา